หลายๆคนอาจจะสังเกตเห็นว่าก้อยหายหน้าหายตาไปค่อนข้างนาน เราขาดความมั่นใจ อยู่ๆเนี่ยความมั่นใจก็หายไปไหนไม่รู้ จนต้องกลับมานั่งมองตัวเอง สิ่งที่ก้อยเห็นเนี่ยคือเห็นว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยกำลังเดินหน้ากำลังเดินหน้านำก้อยไปแล้ว เหมือนตกขบวนอะตามเพื่อนไม่ทัน แต่มันไม่ได้ผิดที่ใครเลย มันผิดที่ตัวเราเองไม่ทำให้มันดีกว่าเดิม สิ่งที่แย่ที่สุดเนี่ยก็คือการที่เราคิดว่ามันดีอยู่แล้ว เหมือนเรานิ่งนอนใจอะว่าเอ้ยเดี๋ยวเราค่อยทำก็ได้ ไอ้คำว่าเดี๋ยวก่อนนี่แหละที่มันทำให้ทุกอย่างมันแย่ลง ท้อ ท้อจนถึงขนาดว่าแทบจะไม่อยากทำ มันไม่ได้มีความสุขมาจากข้างใน มันทำให้เราไม่อยากทำเลย จะทำทีนึงก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะจะทำอะไรดี คือมันไม่มีความสุขเหมือนตอนเริ่มแรกที่เราเข้ามา ก็รู้สึกมีความสุขมาก มันรู้สึกสนุก อยากทำไปหมดทุกอย่าง แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งเราอยากได้คน confirm ว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันดีจริงๆหรือเปล่า การที่เรารอคนอื่นมาช่วย confirm นี่แหละค่ะ มันทำให้เราหลงทาง จากที่ตอนแรกเราเข้ามาแรกๆเรามั่นใจมากเราไม่ต้องรอใคร confirm เลย เราแค่ confirm ตัวเองว่าเออฉันคิดว่าอันเนี้ยดีฉันทำโดยที่ดีไม่ดีไม่รู้แหละแต่อันนั้นอะทำไปแล้วเราก็ทำให้ดีที่สุดพอทำไปได้สักระยะหนึ่งความรู้สึกมันเริ่มมาเหมือนเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นทำไมเรายังอยู่ที่เดิมอะคนที่เขามาพร้อมเราอะเขาไปถึงไหนถึงไหนแล้วอะยอดไลค์เขาไปแล้วคน follow เขาเยอะแล้วมีคอร์สออนไลน์มีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเรายิ่งคิดมันก็ยิ่งทำร้ายตัวเราเอง อยู่ๆมันก็รู้สึกขึ้นมาเองว่าเอ้ยทำไมฉันฉันอยู่ตรงนี้ล่ะฉัน ทำไม่ได้หรอกทำไม่ดีหรอกแล้วไอ้ความรู้สึกเนี้ย มันทำให้สิ่งที่เรากำลังอยากจะทำอ่ะมันค่อยๆลดลงลดลงเรื่อยๆจนกลายเป็นว่าเราจะต้องพยายามมากในการที่เราจะต้องผลิตอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง อยากผลิตคอนเทนต์อยากจะไลฟ์หัวข้อสนุกสนุกมันต้องใช้ความพยายามออกมาข้างหน้ามากทำยังไงถึงจะให้คนที่เขาติดตามเราเนี่ยรู้สึกว่าสนุกเหมือนกับคนนั้นทำยังไงให้คอนเทนต์เราดูมีคุณภาพเหมือนกับคนนี้พยายามตัดตรงนี้ออกไปในกลุ่มเราเราก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าพอเราอยู่คล้ายๆกันกลายเป็นว่าเราดึงศักยภาพของเราออกมาได้ไม่หมดเพื่อนทำได้แค่นี้เอ้ยฉันดีอยู่แล้วในกลุ่มเพื่อนฉันฉันดีอยู่แล้วก็ต้องกลับมามองที่จุดยืนเริ่มเข้ามาแรกๆเราสนุกกับมันมากกว่านี้กลับไปดูในกระดาษที่ก็เคยเขียนเอาไว้ตอนที่ก็เริ่มเข้ามาใหม่ๆส่งการบ้านครูว่าเราเปิดเพจนี้เพื่ออะไรจุดยืนของเราคืออะไรพอเรากลับไปอ่านตรงนั้นนะคะถึงจะได้กลับมามองตัวเองว่าจุดยืนของเราอ่ะคือเราอยากจะทำสิ่งดีๆขึ้นมาสักอย่างหนึ่งช่วยคนอื่นช่วยสังคม แต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าสิ่งที่เราทำมันเหมือนมันกดดันตัวเองอุ้ยจะต้องทำคลิปให้ได้เท่านั้นเท่านี้คนนั้นเขาทำทุกวันเขาโอ้โหคลิปเยอะแยะมากพอกดดันตัวเองมากๆมันเริ่มไม่สนุกเราเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงในเมื่อเราพยายามระวังตัวเราแล้วนะคะเราระวังตัวเองทุกอย่างเลือกครู เลือกสังคม แต่พอเราเข้ามาอยู่ตรงนี้จริงๆ มันจะมีบางสิ่งบางอย่าง เหมือนเราเอาใจไปผูกเอาไว้ แล้วมันก็โน้มน้าวเราไปทางนั้นได้ แต่ว่ามันไม่ได้ผิดที่ใคร มันผิดที่ตัวเราเอง ถ้าเราไม่เข้มแข็ง เราไม่มั่นใจ ไม่เข้มแข็งกับจุดยืนของตัวเองพอค่ะ ก็จะเขวแบบที่ก็เขวไปนี่แหละ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ลองกลับมามองจุดเริ่มต้นของตัวเอง คือตอนนั้นมันก็สนุกพอเริ่มหัดทำคลิปเริ่มทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนเราได้หาความรู้เรื่อยๆ เราได้เติมตัวเอง แล้วเราก็ได้ถ่ายทอดให้คนอื่นเนี่ย มันรู้สึกเติมเต็ม มันรู้สึกมีความสุขมาก แต่พอเราหลุดเข้าไปอยู่ในวงจรที่เคยบอกอะค่ะ เริ่มเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ทั้งๆที่เราระวังตัวดีแล้ว ความรู้สึกแรกเนี่ยคิดไม่ออกอะไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไร ไปไม่ถูก ไปต่อไม่ได้พอเห็นคนอื่นเขาทำอันนั้นแล้วดี เราก็ไปหลงทำตามเขา แต่พอทำแล้วมันไม่ใช่เรา เราเริ่มไม่ happy กับการทำตรงนั้น มันทำให้พลังงานเราอะ drop ลง จากที่ตอนแรกเรามาเนี่ยเรามีความมั่นใจมากเลยว่าฉันทำตรงนี้ฉันทำได้ ฉันจะอยู่ตรงนี้ จุดยืนของฉันคือแบบนี้ แต่พอเราอยู่ท่ามกลางเสียงรอบข้างเยอะมาก ฟังเสียงคนอื่นมากไป โดยที่ไม่กลับมาฟังเสียงตัวเอง อย่าสงสัยในตัวเอง เวลาเราทำอะไรคนเดียวแล้วคิดคนเดียวอ่ะ มันจะมีความรู้สึกอยากได้คนช่วยคิด เริ่มสงสัยตัวเอง เริ่มเริ่มงงกับตัวเองแล้วว่าเฮ้ยฉันจะทำได้หรือเปล่า เรามีคำตอบอยู่ในใจเราอยู่แล้วนะ เราตัดสินใจได้ เราแค่ไปรอคำตอบของเขา แล้วถ้าคำตอบของเขามันไม่ตรงกับเรา เราก็เริ่มยิ่งสงสัยแล้วว่าเราควรจะทำแบบที่เขาบอกไหม ยิ่งถ้าเราอยากจะทำเพื่อที่จะได้ชื่อเสียงอ่ะ มันจะยิ่งไม่ work คือเราถ้าเราตั้งหน้าตั้งตาทำเพื่อยอดยอดไลค์ยอดแชร์ หรือว่าตั้งหน้าตั้งตาขายคอร์สเพื่อให้ได้นักเรียนเยอะๆ เราอ่ะยิ่งดู drop ลง